สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่คลิปนี้จะพาทุกท่านมาชมวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ที่มีการสร้างพญานาคฉัพพยาปุตตะ ตามนิมิตของพระครูอมรธรรมสโรชร เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่เห็นในภาพตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นวัดพระธาตุหนองบัวที่คิดฮอดอีแม่จะพาเข้าไปชมนะครับ ซึ่งในส่วนของพญานาคฉัพพยาปุตตะนี้นะครับ ท่านก็จะตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ที่พวกเราได้กำลังจะเห็นอยู่นี้นะครับ ให้คนที่เกิดปีมะเส็งแล้วก็ผู้ศรัทธาได้มากราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองด้วยนะครับสำหรับวัดพระธาตุหนองบัวนี้นะครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้ เดิมชื่อวัดหนองบัว เป็นวัดราชนะครับ นิกายธรรมยุตก็ก่อสร้างขึ้นเมื่อพศ 2498 นะครับ โดยเริ่มต้นจากกลุ่มพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีผู้ยึดมั่นในการปฏิบัติธรรมกลุ่มหนึ่งนะครับ ได้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการสร้างวัดให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็เป็นที่ระลึกเนื่องในวาระมงคลกึ่งพุทธกาลในปีพุทธศักราช 2500 นะครับ ถือว่าเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีเลยทีเดียวที่หลาย ๆ ท่านถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะต้องแวะที่วัดพระธาตุหนองบัวนี้ เพื่อทำการกราบไหว้เป็นสิริมงคลด้วยนะครับ คิดฮอดอีแม่วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสนิมิตหมายที่ดี แล้วก็เป็นสิริมงคลมากๆที่พาทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดพระธาตุหนองบัวแห่งนี้นะครับสำหรับสถานที่ตั้งของวัดนะครับ ก็จะอยู่ในตัวอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ในส่วนของทางเข้าพระธาตุนะครับสำหรับบรรยากาศภายในวัดนะครับ ก็จะมีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจก็คือ พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบกึ่งพุทธกาลของพุทธศาสนาในปีพุทธศักราช 2500 โดยจำลองแบบมาจากเจดีย์ที่พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ในส่วนของรอบองค์พระธาตุก็จะเป็นกำแพงแก้ว ซึ่งทั้ง 4 มุมของกำแพงแก้วก็จะได้มีการประดิษฐานพระเจดีย์ขนาดเล็กอีก 4 องค์สำหรับภายในองค์พระธาตุก็ที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้ก็จะมีประตูทางเข้าทั้ง 4 ด้านนะครับ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ตามขอบของกำแพงแก้ว ก็จะประดิษฐานพระเจดีย์ขนาดเล็กอีก 4 องค์ที่อยู่รอบๆในส่วนของเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ และที่ผมพาทุกท่านมาชมนี้จะเป็นกระดิ่ง คิดฮอดอีแม่เห็นว่าสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความสดใส เป็นสัญลักษณ์ของพระธรรมนะครับ ที่ทุกท่านได้มาชม ในส่วนที่เจดีย์ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่มากนะครับ ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ 17 เมตร สูง 56 เมตร สร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี 2512 ด้วยนะครับ สำหรับภายในที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นพระธาตุองค์เดิมนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ ก็จะมีความกว้างด้านละ 5 เมตร สูงเนี่ยนะครับ ประมาณ 17 เมตรนะครับ ก็จะเป็นพระธาตุองค์เดิมที่อยู่ภายใน นี่จะเป็นบรรยากาศที่คิดฮอดอีแม่พาทุกท่านนะครับ เข้ามาชมภายใน อันนี้เป็นภาพที่คิดฮอดอีแม่ประทับใจนะครับ เพราะมันมีความละเอียด แล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับ บรรยากาศภายในวัดก็จะมีความสงบร่มเย็น ผมเองได้สัมผัสถึงบรรยากาศแห่งความสงบนะครับ แล้วก็ภายในรอบๆเจดีย์องค์เดิมที่ประดิษฐานอยู่ภายในเจดีย์องค์ใหญ่ที่ครอบอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีความงดงามนะครับ แล้วก็จะมีความสงบร่มเย็นมาก ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศของภายในที่มีพระพุทธรูปทั้ง 4 องค์ และก็อยู่ทั้ง 4 ด้านด้วยนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยทีเดียว แล้วก็สวยงามมากๆครับ สำนักงานพระพุทธศาสนามีประกาศเปลี่ยนแปลงชื่อวัดหนองบัว ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 นะครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ เนื่องจากว่ามีพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ได้อัญเชิญชิ้นส่วนพระธาตุพนมเสียมทอง มาประดิษฐานตั้งแต่ปี 2502 ด้วยนะครับ โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงประกาศเปลี่ยนแปลงชื่อวัดหนองบัว เป็นวัดพระธาตุหนองบัวตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2560 เป็นต้นมาเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วๆไปรอบบริเวณเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ คิดฮอดอีแม่ก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศรอบๆ ซึ่งความสงบร่มเย็นแล้วก็ บรรยากาศของวัดจะมีความงดงามมากๆ และที่คิดฮอดอีแม่กำลังจะพาทุกท่านเข้าไปชมนี้จะเป็นโบสถ์ที่มีลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะของวัดพระธาตุหนองบัวก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคิดฮอดอีแม่ไม่เคยเห็นโบสถ์ที่ไหนสวยงาม แล้วก็งดงามแปลกตามากๆที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว ขอให้ทุกท่านได้สังเกตให้ดีนะครับว่าโล่งโปร่งมันจะเหมือนคล้ายๆกับสไตล์ต่างประเทศนะครับ ที่หลายๆท่านคงมีโอกาสได้ไปชม นี่คือบรรยากาศของเพดานของโบสถ์นะครับ แล้วก็เสาของโบสถ์ที่เรียงรายสวยงามนะครับ เพื่อมองภาพไปสู่พระประธานที่นั่งอยู่ในโบสถ์ เราจะสังเกตว่าตรงพื้นก็จะมีลักษณะของรูปดอกบัวนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับก็คือวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ก็คำว่าบัวก็เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ด้วยนะครับ เมื่อคิดฮอดอีแม่เข้ามาก็จะรู้สึกถึงบรรยากาศของความสงบจริงๆนะครับ แล้วก็ความงดงามของพระพุทธรูปที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ณโบสถ์แห่งนี้นะครับ รวมถึงเพดานที่มีความงดงามวิจิตรบรรจงมากๆ ผมเชื่อว่าช่างแล้วก็ผู้ออกแบบรวมถึงพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะครับ ที่มาที่โบสถ์แห่งนี้ก็คือร่วมกันตั้งใจ แล้วก็มีศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะทำให้โบสถ์แห่งนี้มีความงดงามจริงๆนะครับ อันนี้ขอให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศแห่งความสวยงามนี้ด้วยกันนะครับ ในส่วนการสร้างพญานาคฉัพพยาปุตตะนี้นะครับ พระครูอมรธรรมสโรชร ท่านได้กล่าวย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อน ที่ท่านจะมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหนองบัวแห่งนี้นะครับ ท่านเองได้อธิษฐานจิตว่า ถ้าท่านเองมีบุญบารมี มีวาสนาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้จริง ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์สิ่งเหนือธรรมชาติ หรือสิ่งลี้ลับปรากฏให้เห็น ซึ่งพระครูอมรธรรมสโรชร ท่านได้ฝันเห็นพญานาคงูขนาดใหญ่ มีสีรุ้งสวยงาม มาอาศัยอยู่ที่บริเวณวัดพระธาตุหนองบัว จากนั้นภายหลังท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับ ท่านจึงดำริให้มีการสร้างรูปปั้นพญานาคขึ้นที่หน้าพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์แห่งนี้เลยทีเดียวนะครับ และรูปปั้นพญานาคที่ทุกท่านเห็นในคลิปนี้นะครับ สร้างขึ้นมีขนาดความสูง 15 เมตร ยาว 38.85 เมตร เรียกได้ว่าเป็นชื่อพญานาคฉัพพยาปุตตะ หรือสีรุ้ง อยู่ในจำนวนสี่ตระกูลของพญานาค ซึ่งเป็นพญานาคที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความงดงาม และก็ความหลากหลายของสีวรกายด้วยนะครับ ด้วยความที่พญานาคในตระกูลนี้เป็นตระกูลที่มีความหลากหลายสีสัน และส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางพญานาคินี หรือพญานาคเพศเมีย จึงขึ้นชื่อในเรื่องของความงาม แม้ในยามที่เป็นนาค หรือยามที่เป็นจำแลงกายเป็นมนุษย์ก็ตามนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่คิดฮอดอีแม่พาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดพระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ได้พาทุกท่านมาชมพญานาค คงจะเป็นความบันเทิง เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกท่านอิ่มเอิบใจไปกับคิดฮอดอีแม่ในการมาสักการะในครั้งนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิดฮอดอีแม่ Channel ด้วยนะครับ ผมเองก็จะนำสาระดีๆ แบบนี้มาฝากทุกท่านอีกในโอกาสต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ